รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการทางช่องททบห้าค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บนพเก้านะคะก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดสำราญนะคะตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวันนี้นะคะที่วัดสำราญก็มีกิจกรรมทางพุทธศาสนามาฝากท่านผู้ชมนะคะค่ะวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะที่วัดสำราญก็มีงานบุญมาฝากท่านผู้ชมนะคะซึ่งวันนั้นก็คือวันตักบาตรเทโวโรหณะหรือวันออกพรรษานะคะก็ขอเชิญชวนสาธุชนใจบุญนะคะมาร่วมงานตักบาตรทำบุญกันได้นะคะและอย่าลืมนะคะวันที่หนึ่งถึงสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะที่วัดสำราญนะคะจะมีงานทอดกฐินสามัคคีก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะเพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ให้แล้วเสร็จเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดสำราญนะคะจะมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชนคนใจบุญทั้งหลายอาตมภาพพระปลัดอภิเชษฐ์โกสโล เจ้าอาวาสวัดสำราญตำบลหัวเรืออำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาร่วมกิจกรรม งานสังฆทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายสาธุชนคนใจบุญ ในตำบลหัวเรือ ตำบลขี้เหล็ก ตำบลหนองไข่นก และอำเภอเมือง และ อำเภอต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาร่วมเป็นนาบุญหรือว่ามาอนุเคราะห์เมตตาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายในร่วมกิจกรรมในวันนี้อาตมาภาพก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีและขออนุโมทนากับท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทำบุญเพื่อสมทบในการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุซึ่งตอนนี้ทางวัดสำราญ ก็ได้ ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถแต่ยังไม่เรียบร้อย ยังขาดทุนทรัพย์ปัจจัยอีกจำนวนมากซึ่งตอนนี้ทางวัดเราก็ได้สร้างหรือว่าดำเนินการก่อสร้างไปแล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่อุโบสถได้ดำเนินการไปก็จะขอเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัทผู้ใจบุญสุนทรทานเศรษฐีคนใจบุญทั้งหลายก็ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถหรือว่าสมทบทุนในการสร้างอุโบสถวัดสำราญที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ที่ยังไม่แล้วเสร็จก็ร่วมเป็นหนึ่งเจ้าภาพหนึ่งกำลังแรงบุญเพื่อจะสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์บวรพุทธศาสนาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาไว้หรือว่าฝากไว้ในบวรพุทธศาสนาก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมบุญในวันที่แปดตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นงานประจำปีของวัดสำราญเป็นงานตักบาตรเทโวโรหณะเป็นงานใหญ่ของตำบลหรือว่าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีของเราในการครั้งที่จะถึงนี้ส่วนวันที่หนึ่งที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นงานกฐินสามัคคีก็ขอเชิญชวนบรรดาพุทธบริษัทผู้ใจบุญสุนทรทานร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีตามกำลังศรัทธาญาติโยมไม่ได้กำหนดทำบุญกองละเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าก็เชิญชวนญาติโยมบริจาคทุนทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของญาติโยมจะมากจะน้อยก็ทางวัดก็อนุโมทนาในการ จัดจ้างจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเพื่อสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จในเร็ววันก็ขอ บรรดาพุทธบริษัทหรือว่าขอเชิญเจริญพรทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังในช่องทางต่างๆได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์หรือบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพก็ถือว่าได้ร่วมกันสร้างสร้างถาวรวัตถุไว้ฝากไว้ในพุทธศาสนาขออ้างเอาพระรัตนตรัยหรือบารมีหลวงพ่อสำริดเทพประสิทธิ์องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในอุโบสถวัดสำราญ จงช่วยอำนวยสุภผลดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว เป็นผู้มีความเจริญมั่งคั่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วยธุรกิจการงานหากว่าท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกชอบประกอบด้วยคุณธรรมแล้วไซร้ขอความปรารถนานั้นขอความตั้งใจนั้นจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อในโอกาสนี้อาตมาภาพก็จะขอในการให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลไว้ในเพียงแค่นี้ขอเจริญพร